นี่
เป็นไหมอันนี้
เป็นไหม
เป็นเลยค่ะนี่
เป็นนะ
จ้ะ
ก็เลยผือไม่รู้เป็นไม่เป็น เป็น เออเป็น บาท บาทเหรอในตลาดโลเท่าไหร่ไม่รู้พี่ ใน80ในตลาด นี่มะนาวแป้นไหมเนี่ย
ไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่นี่
นี่มะนาวอะไรนี่
มะนาวอะไรก็ไม่รู้
นี่เท่าไหร่ นี่โล60นะ
นี่60นะแม่ค้า
ในตลาดโลเท่าไหร่นี่ตอนนี้ ถามยัง หรือพี่
ตลาดนี้ บางเจ้ามัน บางทีก็100 กว่านะ
นั่นเหรอ
มันแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน ได้ยัง
หัวไชเท้า หัวไชเท้าโลเท่าไหร่พี่ หัวไชเท้า40 บาทหัวไชเท้า ตอนนี้ที่ตลาดในตลาด
140
140เนาะ
9 บาท
อยู่9 บาทที่ไงเนี่ย160ดีหวานลุยนะ
มันเลย ให้มันเปรี้ยวพอแล้ว
จ่าย อันนี้โลเท่าไหร่ครับ พี่ก็มาซื้อประจำกันนะ
ยังไม่ได้ขายทุกวัน ขายวันอังคารกับ
อ๋อขายวันอังคารกับ
วันเสาร์อ่ะวันที่มีตลาดนัด
อ๋อขายไม่ได้ขายทุกวัน
เจ้าของนี่เจ้าของ
ถูกไหมพี่ ผักสูงไหม ถูกเหรอ ในตลาดโลเท่าไหร่พี่เปรียบเทียบขาดเหลือกันกับตลาดต่อกิโล
ตลาดค่ะ
กิโลเท่าไหร่ได้พี่ขาดเหลือกัน
ไอ้นี่40ไม่ใช่ในตลาด50แกขายราคาตก
อ๋อ อ๋อพี่รับมาทุกรับ
รับมาจากยะลา
เราจะได้อีกที่นึงซึ่งราคาแตกต่างจากในตลาดหลายบาทนะครับซึ่งไอ้ซึ่งมะนาวพี่มะนาว
มะนาว60 บาท
มะนาว60 บาทเป็นมะนาวอะไรมะนาวแปนเหรอ
มะนาวของไอ้ ลองกับพิชิต
ลองกับพิจิตรนะโลเท่าไหร่นะ
โล60
โล60 บาทถึงกับพักอะไรเป็นพวกทั่วแล้วนี่โลเท่าไหร่อะ
โล60
โล60 แตงอะ
แล้วแต่มันมาบางวันโต๊ะก็โต๊ะบางวันแปลงก็แปลงแตง 40 บาท
แตง 40 บาทแตงนะ
แล้วแต่
พริกกับพริกกับพี่
พริกกา80แต่มันมาโต๊ะกับใครโต๊ะแปลงกับใครแปลงขึ้น
พริก พริกอะไรพริกกะเลี้ยงเหรอ
มาจินดานี่ก็เลี้ยง
พริก
โลลอย
จินดาเท่าไหร่
โล 40
จินดาเท่าไหร่นะ
80
จินดา80แล้วก็กะเลี้ยง
ลอย
100นะ เดี๋ยวอันนั้นผักอะไรพริกอะไรนะ จินดา
การกับวันเสาร์
มันก้าววันเสาร์นะพี่เสาชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อไล่
ชื่อไนปลาไน
ไล่ไล่
ปลาไหลน้ำลูกอะไรปลาไหล
แก้วประกอบ
แก้วปลากอบ่อายุเท่าไหร่ล่ะนี่
ฮะ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อา17อ่ะ
17แล้วนะซึ่งขายมาน้ำเปิดขายหน้าหรือยัง
ได้เกือบปีละ
เกือบปีแล้วขายอาทิตย์นึงกี่วัน
2 วัน
2 วันพักนี่พี่รับมาจากไหนอะ
อย่าลาก
รับมาจากยะลาแล้วทีนี้เราก็ทำให้เราขายได้ถูกกว่าในท้องตลาดทั่วไป
ไปรับเอง
ไปรับเองอ๋อไอ้ที่เขามารับนี่คือว่ามันแพงอะเนาะมันมีค่าขนส่งใช่ไหมเนี่ยเลยก็ไปรับ
เขามือร้องเลย
ฮะ
เขามือร้องเราในมือนึง
อ๋อไปรับถึงที่ ในตลาดที่ตลาดนี่นะ
ตลาดเช้ายะลา
ตลาดยะลานะครับขอบคุณครับพี่